มาแล้วค่
ป้าจ
อ้าวมาแล้
ะ
ีได้แล้วค่ะที่ให้ไปค้นในตู้เย็น
ว ค่ะมาวางเลยใช่ นี่
แตงโ
แตงโม
วาง
ม
แตงโมแตงโม
แตงโมน้ำแข็งแล้วน้องแก้วมังกรแล้วนี่พวกน้ำเชื่อมต่างๆค่ะพร้อมหมดแล้วสำหรับช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงการเตรียมความพร้อมสู่การเป็น
น้ำแข็ง
active aging อย่างมีคุณภาพนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอย่างที่บอกกันนะว่าเวลาที่เราจะไปบริจาคโลหิตเนี่ยอาหารเช้าที่สำคัญมากนะคะบางคนบอกไม่เป็นไรหรอกแต่มันต้องทานแต่ต้องเลือกด้วยว่าทานอะไรของมันๆนี่อย่าเลยนะพวกข้าวมันไก่อะไรเงี้ยยั้งไว้ก่อนเพราะมันจะมีผล <laughs> มีผลเกี่ยวกับเลือดของเราด้วยเนาะ
ใช่ต้องกิน อ๋อเหรอคะ เดี๋ยวตรวจเลือดไม่ผ่านนะ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะทานประเภทนี้ค่ะใช่
เบา
อืมใช่เหรอคะเวลาไปบริจาคเลือดหนูรู้สึกว่าเราต้องกินเยอะๆไปก่อนอันนี้อาหารหนูว่าไม่น่าจะอยู่ท้อง
เบาๆไว้ก่อน อืม
ๆไม่ต้องเพราะว่า
นะคะ
อืม
เวลาเราบริจาคนะเราบริจาคแค่350ซีซีมันเท่ากับ8%ของน้ำหนักตัวเราแล้วก็ในร่างกายเราเนี่ยมีเลือดอยู่4,000ถึง5,000ซีซีเลยทีเดียวเพราะฉะนั้น
อืม อืม
อ๋อ
เรื่องเล็ก
เฉลี่ยเท่ากับประมาณ
อ๋อ
8%
8%
ค่ะ
อ๋อ
อืม
นิดเดียวเนาะหนูนึกว่าจะ
นิดเดียว
ใช่
ต้องกินแบบโหมกระหน่ำเข้ามา
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
มีแนวโน้มจะโหมกระหน่ำทุกเทศกาลอยู่แล้ว
อืม
<laughs> อย่ามาอ้างกัน
ไม่บริจาคก็โหมกระหน่ำ
อย่ามาอ้างแต่ว่าเตรียมร่างกายให้พร้อมบางทีเราจะได้ไม่ต้องมีอาการมึนงงเราจะได้ไม่มีอาการอ่อนเพลีย
ใช่ใช่ใช่มีนุ้ยเคย
ค่ะ
นะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งไปบริจาคแล้วแบบบริจาคเสร็จแล้วลุกขึ้นมาแล้วก็โอ๊ยหน้ามืด
เออ อุ้ยเซโลงังเลย
หน้ามืด
เขาก็เอาน้ำหวานมาให้กิน
อันนี้นี่นะสดๆเลยนะก็มีทั้งแก้วมังกรมีทั้งแตงโมมีน้ำแข็งแล้วก็มีน้ำเชื่อมเล็กน้อยมีเกลือเล็กน้อยถ้าเผื่ออยากจะเค็มปะแรมปะแรม
อือฮึ
คาดว่าคงคุ้นกับการใช้เครื่องมือ
ใช่เลยค่ะ
ค่ะเชิญเลย
ใส่แก้วมังกร
แก้วมังออน
ที่ กร
แก้วมังกร
อ่ะ
ขอโทษนะคะท่านผู้ชม
อะไรต่อคะ
ค่ะแล้วก็แตงโม
น้ำแข็งไหมคะ
น้ำแข็งค่ะเอา
ได้สาดลงไปเลย
อันนี้ก็เป็นน้ำสตรอเบอรี่
อ่า
เหรอคะน้ำผึ้ง
เล็กน้อย
เกลือไหมคะ
เกลือนิดๆปะแล่มปะแล่มค่ะแล้วที่เลือกผลไม้พวกนี้เนี่ยนะเพราะว่าทั้งแก้วมังกรทั้งสตรอเบอรี่ทั้งแตงโมเนี่ยช่วยสร้างและบำรุงเม็ดเลือด
ค่ะ อ๋อคือพวกผักผลไม้ที่เป็นสีแดงเนี่ยแหละค่ะเขาจะช่วย
สีแดงใช่ ค่ะ
มาเลยปั่นเลย
เริ่มต้นเลย
อ่า
โอ้ยประดับประดาสวยงามเลย
แก้วนี้ให้ฮารุชิมเลย
โอเค
อร่อยไหม
อร่อย
ป้าไม่เคยผิดหวังในตัวหนูเลย
นี่กลิ่นเป็นแบบเบอร์รี่เบอร์
ใช
เหรอ่
รี่รู้สึกสดชื่นด้วยฮารุคิดว่าแบบถ้าไปบริจาคเลือดแล้วมากินอะไรสดชื่นน่าจะแบบ
ช่วยช่วย
ใช่นะไม่มึนงง
fresh เสร็จแล้วป้าจีไปดูอะไรดีคะตอนนี้
ค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปดูช่วงของ Ladies Secret ค่ะ